สวัสดีค่ะ วันนี้โปจะมาอัปเดตชีวิตนะคะ มาเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ก่อนหน้านี้หรอก เมื่อวานเนี่ย ซึมเป็นส้วมเลยค่ะ เพราะว่าโปทำห้อง live stream ที่จะขายของใน TikTok แต่ว่าทำเสร็จแล้ว ลงทุนไปหมดแล้ว แล้วกำลังจะมีของเข้ามาอีกประมาณเดือนนี้แหละ 6 กล่อง แล้วก็เดือนหน้ากำลังเอาเข้ามาอีกประมาณ 10 กล่อง แต่ว่าไลฟ์ขายของไม่ได้ คือTikTok โปอะทำตอนอยู่ประเทศไทย พอไลฟ์คนที่ไทยจะเห็นแต่คนที่เนเธอร์แลนด์จะไม่เห็น เพราะว่ามันอยู่คนละเขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์หรอ คนละภูมิภาคอะค่ะ แล้วคราวนี้ลงทุนไปหมดแล้วก็ขายไม่ได้ก็เลยโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรก็ขายในเว็บไซต์เหมือนเดิม คือขายในเว็บไซต์มันขายได้ มันขายได้เหมือนที่โปทำคลิปแล้วเขาลงอะค่ะ ขายได้ทีละตัวสองตัววันละตัวสองตัวก็คือชิวๆแต่ว่าคือไอ้ของที่เข้ามาช่วงที่โปเอาเข้ามาเนี่ย ที่โปจะมาไลฟ์ขายเนี่ยมันจะเป็น summer dress summer dress มันเป็นตัวเล็กตัวน้อยอะค่ะกำไร 10 บาท 20 บาท ซึ่งเราจะมาขายทีละตัวมันก็เดินไปส่งของอะเนาะขายทีละตัววันละกิโล <laughs> แล้วมันก็เราจะตอบลูกค้าข้อความลูกค้าวันหนึ่งก็คือเยอะมากนะคะ การที่จะขายได้ทีละแบบกล่องใหญ่ๆที่โปเอาไปส่งของให้กับลูกค้าคือวันหนึ่งโปตอบข้อความลูกค้าเยอะมากโปก็เลยว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะลดเวลาเราลง แล้วก็ขายของได้เหมือนเดิมก็คือ live stream อ่ะมันสามารถพูดได้แล้วครั้งเดียวแล้วก็หลายๆคนดูเนาะเราไม่ต้องตอบข้อความลูกค้าทีละ message ส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรายละเอียดสินค้าเราลงไว้แล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็จะมีคำถามนู่นนั่นนี่เราก็จะคอย service ไหมใช่ไหม service ในข้อความเยอะๆทุกวันทุกวันนะคะ เราอยากลดเวลาตรงนั้นลงเพื่อที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เราก็เลยจะทำช่อง live stream แต่ว่านั่นแหละก็ขายไม่ได้ แล้วดูอันนี้ก็คือโปทำเองกับมือหมดเลยนะเนี่ยโปเย็บ แล้วโปก็ติดแม็กติดติดติดข้างบนแบบปิดตายเลยค่ะ
และพี่เจฟก็เป็นคนคอยช่วยค่ะ ให้โปขี่คอเพื่อที่จะแม็กผ้าติดกับไม้ข้างบนค่ะ เพราะว่าพี่เจฟไม่รู้ว่าจะแม็กยังไงให้ถูกใจโปร ส่วนผ้านี้ก็ได้มาเป็นผ้ายาวๆค่ะ ต้องเอามาดัดแปลงเอาเอง
ที่โปเย็บจักร ซื้อมาจากร้านสินค้ามือสองประมาณ 3 ยูโร 2 ยูโรเนี่ยซึ่งแบบตอนนั้นภูมิใจในตัวเองมากว่าซื้อได้ถูกมากเราทำห้อง live stream ได้แบบราคาที่ถูกมาก เนี่ยหุ่นเนี่ยโปได้มาในราคา 5 ยูโรจากร้านขายของมือสอง จริงๆอ่ะโปสั่งหุ่นมาจากโอ้ยผมเข้าตาเข้าปาก โปสั่งหุ่นมาจาก <laughs> ชาลี want to come outside.
Yeah, yeah. It's not to. Don't know that there's no way down from the roof.
จริงๆแล้วโปสั่งของมาจากจีนมาจาก Temu อ่ะเยอะมากไม้แขวนราวหุ่น แต่มาช้ามาก รอมาหลายเดือนแล้ว แล้วโปรอไม่ไหว โปก็เลยเนี่ย ไปเอาอันที่ตัวเองใช้ประจำมาใช้ก่อน อันนี้ได้มาจากร้านยูโรนะ เอ้ยรับจากร้านยูโรร้านขายของมือสอง ไม่ถึง1ยูโรนะคะ อันนี้กับอันนี้แล้วก็มาทำให้เป็นราวแขวน ซึ่งแบบโปภูมิใจในตัวเองมากเนี่ยฉันเนี่ยจากร้านมือสอง
I don't know what you say, but I have a second-hand store is too good.
Yeah, but
<laughs>
I try to do everything good for building is on but cannot live stream.
Yes.
เนี่ยอันเนี้ย
Not yet. Not yet, but still good.
มาจากร้านมือสองหมดเลยนะคะ เราขายของ
Everything goes step by step by step,
ใช่
and
โปทำเหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะโปเริ่มจากเล็กน้อยมากโปเริ่มจากขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองก่อน แล้วเสร็จแล้วโปก็เอาเข้ามา พอขายได้โปก็เอาเข้ามาอีก เอาเข้ามาอีก แล้วโปก็เริ่มทำเป็นรูปร่าง เป็นรูปร่าง
Michel calling. Michel!
ทำห้อง live stream ขึ้นมา
Michel!
โอ้ยลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เรียกหาตลอดเวลา แล้วเด็กๆก็วิ่งเล่นอยู่ในนี้แหละค่ะ เยอะแยะมากมายก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ เรารู้สึกว่ามันฟึ่มแบบเนี้ย <laughs> แบบมันรู้สึกว่าปซึมไปเลยอะที่รู้ว่าทำไม่ได้ เราลองกันแล้วนะคะ เราลองกันหลายวิธีแล้ว เราเปลี่ยนภูมิภาคแล้ว คลิกดูแล้วไม่มีของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์โทรของประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเพื่อที่จะ login ใช้ user เดิม ใช้TikTok เดิมของโป แล้วก็เปลี่ยนเป็นเบอร์โทรของเนเธอร์แลนด์ แต่ก็ไม่ได้ ยังระบุภูมิภาคนี้ไม่ได้ วิธีที่ทำได้คือโปต้องเปิดช่องใหม่หาผู้ติดตามใหม่ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่า
Michel!
ผู้ติดตามเดิมจากช่องเดิมโปอะค่ะ เป็นพี่ๆที่ติดตามมาจากทำวีซ่าจากประเทศไทยใช่ไหมมาประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วหลายๆคนก็คือตอนนี้ก็อยู่ในเนเธอร์แลนด์กันหมดแล้ว แล้วโปก็แบบ <laughs> ทำไม คือเราเริ่มมาแบบดีมากเลยนะ step by step by step จนมาถึงตอนนี้แต่
Yeah.
มันไปต่อไม่ได้ Cannot run my business.
You can run your business, but it's just the streaming needs to, you know. But it's already good beginning, I think.
Yeah, but my mind right now
You need to shift back your mind.
don't have
Shift gears
energy.
back, and then it will come.
ก็ไม่มี energy. <laughs> Don't have energy นะ
I have energy. Energy is limitless. We have unlimited energy everywhere. So you tap into new energy and then whoop, coming.
จะมีโลลิต้าเดย์เข้ามาอีก50ตัว
€5.
50 50 Lolita dress will coming soon.
50 dress.
Yes, Lolita dress
Oh, oh.
and Mary dress and evening prom dress, beautiful one. I want to sell the summer dress now because right now you summer, and then when summer dress go, sell all, and then sell Lolita, sell Mary, sell prom dress.
Hmm. Yes.
But now I cannot sell
No, I can't do that.
summer.
Smile.
<laughs>
Smile. Everything starts with an idea. Oh, everything starts with an idea. It's already in your mind, so it will come. It's already in your mind, so the universe will
แล้วข้างหลังนี่ก็จะเป็น
play it out for you.
Behind here is stock full.
Everything you ever wanted started with an idea.
แล้ว summer dress น่ะโปรขายแบบราคาแบบตะมุตะมิมาก 5 ยูโร อันนี้ที่โปรทำขึ้นนะคะ เป็นรหัสสินค้าแล้วก็ราคา โอเค โอเคเดรสแต่งงานโปรขายถูกมากอ่ะ 45 ยูโร ราคาสูงสุดคือ 45 ยูโรนะคะ แต่ว่ามันก็มีละโปรจะขายต่ำกว่านั้นอยู่ โลลิต้าเดรสโปรก็ขายไม่แพง เอากำไรไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะทำงานนี้ให้ขายไปเรื่อยๆ แล้วก็ขายให้คนที่ใส่แล้วเอาไปส่งต่อขายต่อได้อะค่ะ ให้เขาแบบไปต่อยอดได้โปก็เลยอยากเริ่มจากลงทุนน้อยอ่ะโปลงทุนน้อยมาก ลงทุนน้อยทุกอย่างไม่มีอะไรที่luxury เลยนะ ของจากร้านมือสอง ไม้แขวนจาก Temu อะไรเงี้ย คือเอาเข้ามารอได้ไม่เป็นไร รอนานได้ไม่เป็นไร ตั้งใจว่าจะทำให้มันค่อยๆเติบโตเนาะ เราไม่ได้แบบโตทีเดียวแบบลงทุนเยอะๆ แบบ big business แบบนั้นนะคะโปอยากทำแบบ homey ทำอยู่บ้านเลี้ยงแมว ตอนนี้เลี้ยงแมวแล้วเหลือทำงานอยู่บ้าน เก็บขี้แมวต่อไป
And then it became reality. So yes.
เป็นบ้าไปเลยค่ะ เป็นบ้าไปแล้ว
<laughs> Ah, everything good. Perfect.
โอเค
And you are beautiful.
No.
Yeah. <laughs> You are.